ไหนให้รับมือเฉพาะตอนนี้ได้นะครับโอเคเรามาดูต่อครับคนวันสุดท้ายคือคนวันเสาร์ชีวิตคนวันเสาร์ในรอบเดือนนี้นะครับ รอบเดือนนี้ ปักนี้ปักแรกของเดือนเมษายน นี้ชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง ถ้าใครสนใจดูดวงก็มีแปะ รายละเอียดไปอยู่แล้วใน YouTube นะครับทาง Facebook ก็ติดต่อทาง Messenger ได้เลยนะครับติดต่อทาง Inbox ได้เลยมาพูดคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับ โอเค การงานของคนวันเสาร์ ตกเป็นนายเป็น King of Wands มีอะไรให้ทำเยอะครับคนวันเสาร์ไม่ต้องรับผิดชอบมากมายนะครับการกระทำอยู่มากมายคุณเป็นหัวของการกระทำเลยแล้วคุณต้องเป็นเรี่ยวแรง บอกคุณเป็นหัวใช่ไหมคือคุณต้องเป็นเรี่ยวแรงในการทำนะครับแต่มันกลับหัวคุณต้องให้ความสำคัญ นะครับเพราะทุกนี้คืองานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับเขาบอกว่ามีงานให้ทำทำอะไรก็ตามยังมีหนทางให้ทำอยู่ก็อย่ามันเหนื่อยไหม ยังไงมันก็ต้องเหนื่อยเป็นใครมันก็เหนื่อย เป็นผมผมก็เหนื่อยแค่ทำงานอะไรก็ตามเหนื่อยหมดนะครับ แต่เหนื่อยแล้วมันได้มีคุณค่าเหนื่อยมันเลี้ยงทำหาชีวิตได้เหนื่อยแล้วมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไปในทางที่ถึงแม้จะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำมันก็ยังเดินไปถึงข้างหน้าได้ถูกไหมครับมันไม่ได้จมลงหรอกงั้นคุณก็ต้องพยายามทำนะครับพยายามเดินพยายามจัดการมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนวันเสาร์นะครับคราวนี้บอกการงานเนี่ยรับผิดชอบไหมรับผิดชอบเยอะนะครับมีอะไรเข้าไปเป็นส่วนร่วมเยอะแต่คุณก็ต้องพยายามปรับแปลงปรับแต่งพยายามให้ความสำคัญและสุดท้ายคุณจะได้ผลดีกับมัน นะครับ เรามาดูเรื่องความการเงิน ของคนวันเสาร์กันบ้าง การเงินคนวันเสาร์นะครับตกเป็น Four of Wands ช่วงเวลาเนี้ย ใช้จ่าย ถ้าจะให้ดี ครูบอกให้ Four of Wands หมดกับคนในครอบครัว อันดับแรกก่อนละการเงินหมดกับคนในครอบครัวมองโดย first แรกจากไพ่ Four of Wands แล้วตกเป็นราชาไม้เนี่ยเป็นไม้กับไม้มาเจอกันแต่กลับหัวทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าการเงินพยายามที่จะหาให้มันพอ แต่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวมันก็เยอะ หนทางของรายได้อาจจะเข้ามาแค่ทางเดียว แต่ค่าใช้จ่ายก็ออกมาสี่ห้าทาง ซึ่งถามว่ามันพอไหม มันพอเกือบจะไม่พอดีอ่ะผมตีอย่างนี้แต่มันก็พอดีสุดท้ายมันก็จะพอดีแต่ไม่ต้องจัดสรรบอกหนึ่งอย่างนะครับด้วยความเป็น Four of Wands กับหัวช่วงเวลานี้ผมไม่ได้บอกให้คุณขี้เหนียวแต่ผมบอกใช้จ่ายอะไรก็ตามให้ตะหนีขึ้นนิดนึงวางแผนการจับจ่ายนิดนึงวางแผนการใช้นิดนึงวางแผนเรื่องต้นทุนในการทำงานนะครับถ้าใครที่ต้องบริหารต้นทุนนะครับวางแผนเรื่องของ ของที่มันจะใช้เนี่ยมัน life cycle ใช้ซื้อมาใช้ทำอะไรได้มั่งไม่ใช่อันนี้เราไม่ถูกจะโยนทิ้งอันนี้ใช้แบบทิ้งทิ้งกว้างไม่ได้นะจ๊ะทุกอย่างมันเป็นมูลค่ามันมีมูลค่าถ้าคุณใช้ได้ครบมันก็จบที่มูลค่าแต่ถ้าคุณใช้ไม่ครบคุณก็ใช้ให้มันไร้ค่างั้นคุณจะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ตามในเมื่อคุณได้จับจ่ายใช้สอยแล้วมันมีค่างั้นคนวันเสาร์นะครับจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตาม จงให้ความสำคัญกับมัน รายได้มันดูเหมือนจะไม่พอโอ้ยต้องนู่นนี่นะแต่คุณไม่ได้รู้จักคำว่าตนีมากขึ้นเลยสุดท้ายคุณจะกลายเป็นตาถ่างแล้วคุณก็จะไม่พอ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 งั้นช่วงนี้เป็นการให้เรียนรู้ให้คุณหัดงั้นผมแนะนำว่าให้คุณหัดตนีมั่งหัดใช้ของที่มีคุณค่ามั่งจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามต้องรู้จักว่าเอามาทำคุณค่าหรือมาใช้มีค่าได้แค่ไหนไม่ใช่แค่ว่าอยากจะซื้อเพราะมันจำเป็นสำหรับคนในครอบครัวเลยต้องซื้อบางทีไม่ต้องซื้อก็ได้นะข้ามข้ามมันมั่งก็ได้ อันนี้คือจุดที่ผมแนะนำได้สำหรับคนวันเสาร์ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะที่เห็นไพ่เป็น Four of Wands กับหัวเนี่ย เงินดีเงินมีไม่เงินดีเงินมีแต่ก็ต้องใช้อย่างประหยัด คนโสดครับตกเป็น High Priestess กับหัวบอกว่าความรักของคนโสดอยู่คนโสดเลยนะอาโทษทีพูดถึงความรักของคนโสดวันเสาร์นะครับได้ไพ่เป็น High Priestess กับหัวความรักนะช่วงเวลานี้ครับเก่งเรื่องของคนอื่นมากเลยครับแนะนำคนอื่นนู่นนี่นั่นตัวเองนะครับจะตกหลุมตาย พูดคำนี้พูดกันตรงๆ คนโสดวันเสาร์มีโอกาสตกหลุมตายด้วยความว่าอะไร ก็ไม่ได้รู้อ่ะก็ไม่ได้คิดวันนั้นไม่ได้บอกหลอกด้วย ไม่ได้โง่ แต่ไม่ได้คิดถึงไม่ได้คาดถึง คุยคุยคุยคิดว่าไม่มีอะไรหรอกคุยคุยคุยนึกว่ามีเฮ้ยระวังนะตกหลุมตายด้วยตัวเองบอกคนอื่นแนะนำคนอื่นได้หมดว่าอย่าไปสนใจอย่าไปใช้อย่าไปเดินอย่าไปนำอย่าไปอะไรก็ตามแต่สุดท้ายตัวเองก็ไปทำ ทำอะไร พูดในมุมลึกอีกอันหนึ่งครับ ก็ระวังไปเกิดการคบซ้อน ระวังเกิดการปัญหาเรื่องการคบซ้อนคนที่คุยคุยอยู่เขาก็กลายไปมีคนอื่นที่เขาคุยอยู่ด้วยระวังปัญหาการคบซ้อนดีๆนะครับระวังปัญหาที่อยู่เราอะเป็นไปคบซ้อนเขาไม่ได้เขามาคบซ้อนเราพอพูดถึงคนโสดไงคนโสดเข้าไปว่าโอ้ยเห็นแค่ถูกใจถูกชะตาเขาคุยดีเขานู่นนี่นั่นเขาให้ความหวัง ก็หลงประเด็นหลงคารมไปแต่ที่ตอนอื่นสอนคนอื่นก็ใช้หัวสมองแนะนำไปไม่ได้นู่นของตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้หัวสมองไม่ได้ใช้หัวใจเรียกว่าความหลง แล้วมาระวังดีๆ การใกล้ชิดใกล้ชิดเงินแบบไหนอย่าให้มันเกินขีดอย่าให้มันเกินเส้นเพราะคุณมีโอกาสที่จะหลงเข้าไปก่อนแล้วคุณจะเสียหายขายตัวมากกว่า มาบอกว่าอย่าเพิ่งหลงคุยโดยมีสตินะครับแล้วความสัมพันธ์คุณก็จะไปในทางที่ดีแล้วคุณจะเอาตัวรอดของคุณได้บางคนบางทีบอกหุยเลือกมากเลือกมากนักได้แล่นุ่นเนี่ยไอเนี่ยตรงประเด็นเลือกมาก มักได้แล่แต่จริงคุณไม่ได้เลือกคุณไม่ได้ใส่ใจคุณเจอคนที่คุณใช่คุณคุณก็โดดใส่เลยคุณไม่ได้ลองคุณไม่ได้มองคุณไม่ได้มีอะไรที่เป็นสกรีนสกรีนอะไรเลยอ่ะคุณไม่มีการอะไรคัดทิ้งคุณแค่บอกคุณถูกใจคุณก็จะเอาอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ นะครับต้องมีมาตรฐานไม่แตกต่างที่นำคนอื่นเขาพูดบอกคนอื่นเขาแล้วตัวเองก็ต้องทำได้ไม่ได้พูดจะบอกแล้วส่งส่งไปเนาะ คราวนี้ มาดูความรักของคนมีคู่ เออช่วงนี้มันเป็นไรเนี่ยไพ่มันวนมาวนไป คนมีคู่ครับ ได้ไพ่มาเป็น ห้าดาบกลับหัว เหนื่อยใจ คุณนะทำให้คนรักคุณเหนื่อยใจ และเขาเขาแสดงออกอะไรออกมาคุณก็บอกว่าคุณเหนื่อยใจเพราะคนรัก ทำไมพูดคำนี้เพราะมันเป็นห้าดาบกลับหัวไปเจอ ราชาไม้กลับหัวสี่ไม้กลับหัวแล้วก็เป็น High Priestess ไพ่มันกลับหัวหมดต้องบอกคำนี้แต่ถ้าไล่เรียงไพ่มาได้ก็จะบอกคุณก็เหนื่อยใจกับความรักของคุณนั่นแหละ มันเหนื่อยใจเพราะคุณทำให้ความรักของคุณเหนื่อยใจให้คนรักของคุณเหนื่อยใจและเขาแสดงออกเอฟเฟกต์ออกมา action เมื่อไหร่ก็จะเกิด reaction ถูกไหม reaction มันเกิดจากที่คุณ action มันให้ผลเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ผลจริงๆมันมาจากเหตุของคุณงั้นในกรณีตรงนี้คนวันเสาร์นะครับ ก็ระวังการมีปัญหา ความขัดแย้ง ในเรื่องทางอารมณ์ นะครับ คุณก็จะจุกจิกจู้จี้คุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องนึกถึงผลกระทบก่อนว่าคุณทำแล้วเกิดผลอะไร ทำแล้วถ้าเป็นเขาคุณรู้สึกยังไงและถ้าเขาทำกับคุณคุณรู้สึกคุณอย่าคิดว่าเขาทำกับคุณเขาทำกับคุณเขาคุณจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่บางทีบางครั้งมันไม่ได้เขาทำอะไรกับคุณเลยคุณบางทีคุณก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยทาบเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วมาทาบกับเรื่องของตัวเองทาบเรื่องนู้นเรื่องนี้เอาเรื่องเก่ากลับมาทาบกับตัวเองเรื่องที่เคยผ่านมาแล้วมาทาบเลยมันไม่ใช่ในปัจจุบันเลยนะ มันเหนื่อยครับทำงานมันเหนื่อยหาเงินมันเหนื่อยแต่จริงแล้วหาเงินมันเหนื่อยเหนื่อยเพราะตัวคุณเองทำตัวคุณเองไม่ใช่หรอทำงานมันเหนื่อยมันเรื่องปกติเพราะคุณมีเงินถูกป่ะแต่เงินที่คุณหามาแล้วเหนื่อยคุณไม่ได้อย่างใจคุณบอกโอ๊ยคนรักคุณไม่ช่วยนี่นะผมบอกแล้วไงถ้าคุณไม่ได้ถักตาหนีทีเหนียวคุณจะกลายเป็นตาถางแล้วเงินไม่มี ต้องรู้จักความจำเป็นก็บอกปัญหามันเกิดขึ้นไปเทียบกับคนอื่นคนอื่นชื่อคนนู้นนี่นั่น เออแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมน่าจะไปเทียบอ่ะ ถ้ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นก็อย่าไปเทียบมันเลยข้ามข้ามมันเถอะละละมันเถอะเว้นเว้นมันเถอะเนาะงั้นถ้าถามว่าแนะนำคนวันเสาร์ ในรอบปักแรกของเดือนนี้ในเรื่องความรักของคนมีคู่เนี่ยก็เรามาระวังความน้อยอกน้อยใจคนรักมาจากการกระทำของคุณนี่แหละแล้วคุณบอกคนรักไม่เข้าใจเหมือนกับแม่ไม่เข้าใจหนูอะ <laughs> จริงตัวคุณเองทำตัวคุณเองงั้นกลับไปหาจุดเริ่มต้นก่อนมองตัวเองทำอะไร นะรู้จักสภาวะตรงนี้หน่อยแล้วมันก็จะไปในทางที่ดีบางทีก็ทิ้งทิ้งมันไปมั่งไม่ต้องมานั่งแบกหรอกอะไรที่มันใช้หมดแล้วก็ปล่อยมันหมดไปสิเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่ช่วงอะไรมันหมดก็หมดมันต้องใช้ แต่ใช้ให้มันมีคุณค่า ก็บอกคำนี้แล้วให้เป็นกำลังใจให้กันและกันมาช่วยคุณผ่านสัม สภาวะณเวลานี้ไปได้ อ่ะมาดูครับคนวันเสาร์จะทำตัวอย่างไรให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น จะทำพฤติกรรมยังไง บางทีบางครั้งก็ต้องคิดให้มันละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะครับ เจ็ด ถ้วยกลับหัวคนวันเสาร์ก็ต้องคิดให้มันละเอียดมากขึ้นกว่านี้คิดให้มันรอบคอบมากกว่านี้ใช้ชีวิตโดยที่มันรอบคอบมากกว่าที่เป็น นะครับ มันก็ต้องคิดเยอะๆนะครับมันมีอะไรก็ตามบางทีแล้วบางครั้งแล้วมัน ไม่ใช่ก็ต้องละทิ้งมันไป ไม่ใช่ก็ต้องเว้นว่างมันบ้างไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ก็จะบี้ตะบันบอกมันต้องใช่มันต้องใช่มันต้องใช่สุดท้ายคนที่มีปัญหาคือตัวคุณเองคนที่ทำให้เกิดปัญหาคือตัวคุณเองงั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมคือบางครั้งบางทีครับไม่ใช่ก็ละและเว้นมันบ้างคิดให้มันเยอะ แต่คิดให้มันมีประโยชน์ ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งมันไปคิดมันจบแล้วก็ทิ้งมันไปคิดแล้วไม่ได้ตัวแปรที่มันมีประโยชน์แล้วก็ทิ้งมันไปเอาคิดที่มันจะทำได้ แล้วมองที่ความจำเป็นว่าตอนนี้เป็นลักษณะแบบไหนสองจะแสดงออกอะไรก็ตามถ้าพูดคุยคุณจะเทสคุณก็บอกคุณเทสถ้าคุณบอกคุณจะทดสอบคุณก็บอกคุณทดสอบ ไม่ใช่คุณมาทดสอบแล้วคุณไม่ได้บอกใครเขาแล้วพอผลทดสอบไม่เป็นอย่างใจคุณคุณก็มานั่งเครียดโน่นนี่นะมันไม่ถูกต้อง งั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมคุณคุณจะทำอะไรก็ตามออกมาสู่โลกสว่างมากขึ้นคิดเผื่อคนอื่นเขาด้วยมันจะเป็นเรื่องดีนะครับคราวนี้ มาดู จะทำบุญอย่างไรเพื่อเสริมชีวิตคนวันเสาร์ในปักษ์แรกของเดือนนี้ ได้ไพ่เป็น Hermit ณช่วงนี้นะครับคนวันเสาร์แนะนำหนึ่งอย่างสวดมนต์ไหว้พระครับ ตอบตรงโจทย์เลยไม่ต้องมาถือศีลหรอกสวดมนต์ไหว้พระมีขันติอดทนนะครับปฏิบัติมากขึ้นปฏิบัติมากขึ้นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระครับโดยใช้ความละเอียดอ่อนสวดมีออกเสียงนะครับมีการระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บิดามารดาทำไมผมต้องพูดก่อนเพราะบิดามารดาเป็นครูบาอาจารย์คนแรกของบุญนะครับคุณเป็นบุตรคุณนึกถึงบิดามารดาคุณก่อนคุณนึกถึงคุณครูบาอาจารย์และคุณก็ นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดมนต์ไหว้ พระนะครับแผ่เมตตา มันก็จะดีมากขึ้นพอคราวนี้ถ้าเป็นคาถาที่เขาใช้เขาเรียกเนกขัมมะใช่ไหมในบารมีสามสิบทัศมีเนกขัมมะมากขึ้นไม่ต้องใช้วิริยะหรอกแค่มีเนกขัมมะมีการปฏิบัติมากขึ้นมันก็ช่วยชีวิตของคนวันเสาร์ แข็งแรงและก็เสริมชีวิตในทางที่ดีมากขึ้นงั้นช่วงเวลาคนวันเสาร์สวดมนต์เยอะๆเนาะ บทในส่วนที่คุณชอบเลยครับสวดต่อหน้าพระ เข้าหาพระนี่คือตัวช่วย ก็บอกคำนี้นะเข้าหาพระนี่คือตัวช่วยอย่าขออย่าบนนะครับทำไปก่อนไปเติมในที่มันขาดก่อนนะจ๊ะถ้ายิ่งขอยิ่งบนมันยิ่งขาดเข้าไปใหญ่อย่าเพิ่งขออย่าเพิ่งบนทำแล้วต้องได้อะไรไม่ต้องทำแล้วได้อะไรทำแล้วคุณแค่สุขใจมันก็ได้มากมายแล้ว ทำแล้วคุณมีสติมากขึ้นมันก็ได้มากมายแล้วทำแล้วคุณมีความตั้งใจมากขึ้นมันก็ได้มากมายแล้วอันนี้คือการเสริมชีวิตของคนวันเสาร์โอเค ถึงกาลละอันควรตามเป้าที่ตั้งไว้นะครับก็ครบแล้วสำหรับคนทั้งเจ็ดวันตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ในปักษ์แรกของเดือนนี้คือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรามานั่งอ่านไพ่เปิดไพ่อ่านชีวิตของคนในแต่ละวันกันก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับตามช่องทางที่คุณเข้ามาด้วยนะครับส่วนใครสนใจในการที่หากจะเปิดไพ่อ่านชีวิตเข้าใจชีวิตขอคำปรึกษาขอแนวทางผ่านไพ่หรือผ่านวิชา หัตถศาสตร์หรือผ่านวันเดือนปีเกิดนะครับก็สามารถโทรมานัดหมายกันได้นะครับตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างนะครับอัตราค่าดูหรือรายละเอียดอะไรก็อยู่ในข้างล่างแปะไว้ให้หมดละก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับโทรมานัดหมายก่อนนะโทรมานัดหมายเวลาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนนะครับแล้วคุณจะรับคำปรึกษาดีๆจากไพ่ธาโร่และผมอากูพระชีวิตเดอะธาโร่วันนี้นะครับก็ขอบคุณถึงกาลเวลาอันควรละไม่มีใครฝากคำถามไว้พยายามมองทั้งสองช่องทางไม่มีใครฝากคำถามไว้ไม่มีใครอะไรไว้ก็ ขอลาไว้ณที่นี้แล้วพบเจอกันใหม่นะครับในกาลอันควรในรอบหน้าในวันเสาร์หน้าวันเสาร์หน้าไม่แน่ใจจะมาหรือเปล่าแต่ว่า ลองติดตามดูจะประกาศไว้ก่อนล่วงหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไลฟ์สดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ